ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันหยุดนะครับ ก็มาออกกำลังกายนะครับก็พาพี่เจ๋ามาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็แม่นะครับ นี่ดูพี่เจ๋านะครับ เดินขยันขันแข็งนะครับ เช้านะครับ เจ๋าก็เดินเร็วนะครับ แล้วก็แม่ก็ นี่ครับตามมาติดๆอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ แม่ก็ เดินแกว่งแขนนะครับ นี่ เราก็มาเดินกัน วันนี้ก็เป็นเช้า วันที่18นะครับวันเสาร์นะครับ แม่ก็มาเดินออกกำลังกายแกว่งแขนนะครับ ชกไปด้วยแกว่งแขนไปด้วยครับ วันนี้ถือว่าเป็น อากาศดีนะครับ แล้วก็มีแดดนะครับวิตามินดีรับวิตามินดีกันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น มุมรับแดดเลยนะครับวิตามินดี บรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับ สวนกลางหมู่บ้านก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับวันนี้ อากาศดีด้วย นี่นะครับบรรยากาศเครื่องเล่นนะครับเช้าๆก็จะมี อุปกรณ์ให้เราได้ยืดเส้นยืดสายกันนะครับ นี่นะครับพี่เจ๋าก็ชอบมากนะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วแม่ก็มายืดเส้นยืดสาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จอดเลยจอดเลย
นี่นะครับบรรยากาศ
จอดเลยค่ะ
ทักทายกันนะครับ
ที่จอดเยอะ
บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับว่างๆก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย